สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ พอดีดามีนัดกับสาวเมืองนิวยอร์กไปเที่ยวที่เมืองเวสเชสเตอร์นะคะ แต่สาวผู้นั้นเนี่ยเขาจะไปซื้อช็อกโกแลต แต่ตัวดาเองอาศัยมาเที่ยวแล้วก็มากินข้าว นี่เป็นภาพระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ จากบ้านดาไปเมืองนี้ไปใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาที แต่สาวเมืองนิวยอร์กมาที่เมืองนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง กำลังให้ชมวิวบรรยากาศของฟ้าครึมๆที่ไม่มีแสงแดดเลยนะ <laughs> วันนี้ ถนนว่างมาก เป็นวันอาทิตย์ที่ว่างมาก อากาศนิดๆหน่อยๆ นี่ค่ะเมือง นี่บรรยากาศค่ะ อือฮะ ว้าว นี่รู้สึกว่าแถวๆเนี้ยจะเป็นแหล่งใกล้ๆกับโรงหนังที่เคยมาชมเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะคะ โอ้ ขับรถเข้าตัวเมืองเวสเชสเตอร์บ้างแล้วนะคะ จะเป็นถนน North เอ่อ เขาเรียกว่า North High Street ค่ะ เข้าตัวเมืองก็จะบรรยากาศจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ค่ะ มีสิ่งก่อสร้างเยอะ มีช็อปเยอะ มี church ด้วย มีอะไรหลายๆอย่าง ดูเอานะคะ อือฮึนี่ค่ะ
There it is. That's Adams.
เป็นบรรยากาศของเมืองเวสเชสเตอร์ค่ะ ลักษณะตึกจะเป็น เอ่อ ค่อนข้างเหมือนโอนทาวน์ มีแหล่งมหาลัย มีเด็กๆวัยรุ่นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เมืองน่ารักดีนะคะ ในความรู้สึกนะคะ อ่าฮะ นี่ค่ะ โอเค มีฝรั่งเดินข้ามถนนหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ ชอบชอบชอบ <laughs> โอเคค่ะ เป็นถนน เอ่อ West Market Street ค่ะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเมือง
There's High Street. There's High Street. I'm going the right now.
Yeah, you should go to this one. We looking at South High Street, okay?
I know, I know, I know. I know, so I'm gonna...
Uh-huh, South High Street.
Okay, I'm gonna go this way, Don. Let's go this way.
Maybe turn, uh-huh.
Uh,
This is still the, that one at High Street, you see.
I know, but...
High Street, but I would like to go to the south.
I know. Well, we'll go down this way first, and then we'll go to the next.
Yeah, I'm not sure. This one is a High Street, is that right?
Hang on, I know. Yes, this is High Street. Let's just check this way.
Yeah, this one High Street. Uh-huh.
See it around?
Yeah, see allow
Kiwi yogurt. Might be right around.
is the High Street.
You said the candy store's on the corner?
Yeah,
That's it?
yeah, at the corner, maybe this one.
That's it there. A clock.
Ah, yeah, looking for, we just,
That was it. A clock, I think.
yeah, I think so, that one. Uh-huh.
Yeah, where they parked it. Here, let me see.
He's just parking in the front, that one, you see.
The clock.
A clock.
Yeah, that's it right there. Chop chocolate. Okay, let's go.
Okay, we found this one already.
Okay, let's go.
Okay, bye. คือสาวพวกเรามาตามล่า เรามา
Well, I know you didn't make that happen.
ตามล่าคนแปลกหน้า <laughs> ไหน ใครเอ่ย ช่วยหันหน้ามาหน่อย <laughs>
อ๋อทำวิดีโอ อ๋อจะไปลงใช่ไหม
นี่ <laughs> อุ้ยนี่เราเจอเมืองนี้เราชอบมากเลยสวยนี่นี่นี่สวย มากเลยค่ะ
God, look at that tree there.
นี่สวยมากเลย ค่ะ
I watch the traffic here.
Can you help me put in the camera?
Yeah, what do you want to do?
Just hold like this. That's it.
Go ahead. Watch the traffic.
Oh no, I know. Just hold the camera.
I got it.
Oh my goodness. Okay, stop.
What do you want me to do? A place around ours does Japanese and Chinese.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เวสเชส เตอร์นะคะกลับมาอีกรอบนึง
I think it's mainly Chinese.
เพราะว่า
They do Japanese too.
มิสเตอร์เขามาซื้อช็อกโกแลตคราวที่แล้วมาซื้อแล้วไม่ได้ซื้อเอง ก็เลยถือโอกาสนัดเจอป้าดามาหม่ำกันนะคะ กลางวันเราก็เลยมาเข้าที่ร้านอาหารไทยเจออีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดูกันรอบๆ นะ
And Christmas Day we brought my sister, so my parents brought theirs.
ตอนนี้ ค่ะเราอยู่ ที่ร้านอาหาร ไทยชื่อร้านอะไรเอ่ย
My mom and dad used to have it, but they're getting too old now, so they don't do it.
The Noodle อะไร สักอย่างหนึ่ง Noodle ไทยคาเฟ่อยู่ในตัวเมืองนะ คะ
My brother
เจอไทย
ของ
has the
เชฟ
อะไรสักอย่างเออไทย เชฟเนาะ
seven fishes. The
ค่ะ
บรรยากาศ สวยค่ะเป็นสีฟ้าหมด
Italians have it.
เขาสร้างบรรยากาศ
It's called Seven Fishes.
เหมือนใต้ท้องทะเลเนาะ
It's some Italian thing.
โอ
They do a
อือฮึ
paint paint เป็นเหมือนอยู่ใต้น้ำ
Christmas time. They serve like seven different
นะคะ
ค่ะโอ
fishes.
เราก็
It's
เค
สั่งอาหารไปเยอะเหมือนกันนะ
okay, you know. It's
เดี๋ยวลองดูว่ามี
You said it's an Italian thing?
อะไรบ้าง
yeah, it's
โอเค
นะคะ
Italian.
ได้
โอเค
Yeah.
ไข่สเต๊ะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำพี่หน่อยแป๊บหนึ่งชื่อดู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 พี่ขาขอยืมเข้ากล้องหน่อย
มาดูไม้ใหญ่ๆ นี่คือพี่พี่เขาเป็นอยู่
คน พี่อะไรคะ
อ๋อชื่อแอดครับ
ในร้านนะคะ
ค่ะเราอัดวิดีโอค่ะแนะนำตัว
อ่า
สวัสดีครับ
หน่อย
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่เวสเชสเตอร์นะครับ
เออเวชสเตอร์ค่ะ <laughs> อยู่กี่ปีคะที่
เวสเชสเตอร์
แล้วมากินกันอีกนะคะ
นี่ อยู่ที่นี่กี่ปีคะ
อ๋ออยู่มาสามปีแล้วครับ
สามปีค่ะเห็นไหมเรา คนไทยมาอุดหนุนร้านคนไทยด้วยกันโอเค
You ever see that? The guy who
ขอต่อ ค่ะ
gets rid of animals and stuff.
นะคะ
Him and his brother, they got the black hat and he's got the weird
ไม้จะดูนะ คะใหญ่ นะคะ หอมด้วย ค่ะ แล้ว
I've seen
clothes called
ก็จะมีจิ้ม
Rex
advertisements for it.
น้ำจิ้ม
Con or something like that.
Yeah.
ก็
Uh, it's kind of funny.
It's like pest removal.
ใช้ได้อยู่ค่ะ
Yeah, pest removal. It's kind of funny.
โอเคเดี๋ยวเรามารอดูจานต่อไปละกันว่า
It's kind of funny.
นี่นะคะ เย็นตาโฟหน้าตาหน้าตาดูดีนะ ดูดี
ดูดี
หน้าตาดูดีกว่าร้านตอนที่ที่พี่ดาพาไปกินแต่ว่าร้านนั้นเขาอร่อยนะ แต่นี่เดี๋ยวเราต้องต้องลองนะคะ
แต่อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องลอง
ขนาดเครื่องเขาไม่ครบนะเนี่ย เมื่อกี้พี่เขามาถามว่ามันมีแค่ปลาหมึกกับกุ้ง พี่ดาบอกโอเค แล้วก็มียอดข้าวโพด เดี๋ยวต้องแย่งชิมนะคะ
ไทยกุ้งอีกที่หนึง
อ๋อลืมไปเลยมีผัดไทย
ว่ามีผัดไทยด้วย
มาอีกอีกจานหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
โอ้โห the middle
พี่คะรบกวน
มะนาว
ว้าว
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตายเยอะแยะมากมาย
นะคะ
อร่อยนะครับ
โอเคมีมะนาวนะคะ
จริงปะคะ
ก็ก็มีทุกคนก็ได้แล้วนะคะ ของมิสเตอร์เขาได้เป็ดกับข้าวแล้วก็ของของลุงแมทนะคะ
นี่เย็นตาโฟ
ลุงแมทได้แซลมอนราดข้าวนะคะ โอเคนะคะ
Hey,
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ เคโอ้
thank you. Huh?
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนสนใจในการนั้นเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ไม่สามารถทำรายการต่อได้แล้วนะคะ เพราะว่าในกระเพาะแล้วก็มือไม้สั่นนะคะ ต้องการจัดการทุกจานให้หมดก่อนนะคะ
หิวค่ะ
แล้วก็
หิวค่ะ
ติดตามกันต่อไปนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อน